สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่โบ๊เบ๊อีกเช่นเคยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยเพิ่มทรัพย์ครับ อยู่ข้างตึกโบ๊เบ๊ทาวเวอร์ครับ ฝั่งนี้ก็จะขายทั้งวันเลยครับ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยครับ ก็จะมีเสื้อผ้าให้เลือกหลากหลายเลยครับ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นผ้ามัดย้อมครับ สวยๆทั้งนั้นครับ นี่ก็เข้ามาข้างในซอยเพิ่มทรัพย์แล้วครับ ร้านนี้ก็จะเป็นกางเกงช้างกางเกง3ส่วน5ส่วนครับสำหรับคนมีอายุหน่อยครับ ส่วนร้านนี้ก็เป็นของเด็กครับ เนี่ยครับมีให้เลือกหลากหลายครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายยีนครับ ซอยเพิ่มทรัพย์ก็เปิดทั้งวันไม่ต้องจำเป็นต้องมาเช้าครับ มาสายๆก็ได้ครับ ก็เปิดยัน4 โมง 5 โมงเย็นเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายถุงครับ นี่ก็มีร้านเซลล์ด้วยครับนี่100ครับ สีเขียวนี่ครับ เนี่ยครับมีหลากหลายครับ ร้านนี้ก็เริ่มต้น100ครับ70 บาทเบอร์ M เริ่ม ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นเกงขาสั้นครับ เสื้อแขนยาวเสื้อยืด แฟชั่นสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยครับ80 บาท 70 บาท แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านยีนครับ พ่อค้าแม่ค้าท่านใดสนใจก็แวะมาได้ครับ จอดรถก็จอดบนตึกได้เลยครับ นี่ครับ มีทุกแบบครับตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เลยครับ กางเกงขาสั้นกางเกงช้าง ส่วนมากกางเกงช้างก็เป็นที่นิยมครับ เยอะมากๆครับ เนี่ยครับเสื้อวัยรุ่นเยอะเลยครับร้านนี้ นี่ก็จะเป็นเสื้อสงกรานต์ครับ พ่อค้าท่านใดสนใจก็แวะมาได้ครับพ่อค้าแม่ค้าครับ นี่ก็จะเป็นกางเกงเลกกิ้งประมาณนี้ครับ ช่วงนี้ก็เสื้อสงกรานต์ก็เตรียมออกมาเยอะแล้วครับ ร้านนี้ก็เป็นมัดย้อม เสื้อยืด นี่ก็60 บาทเริ่มต้นครับ นี่ครับนี่ก็มีเหมือนกันครับ70 บาทเริ่มต้นครับร้านนี้ ร้านกางเกงร้านเสื้อ สวยๆให้เลือกเยอะแยะเลยครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นชั้นใต้ดินแล้วครับก็จะมีร้านค้าอีกเยอะเลยครับ ก็สามารถลงไปดูได้ครับ เนี่ยครับ สวยๆทั้งนั้น กางเกงก็เริ่มต้น160 บาทครับ JJ ก็มี ร้านนี้เริ่ม60 บาท นี่ครับ แล้วแต่ไซส์ ไซส์ S เริ่มก็75ครับร้านเมื่อกี้นี่ก็กางเกงช้าง3ส่วน4ส่วนก็เริ่ม50 บาทครับ นี่ก็เป็นบิ๊กจอนครับกางเกงยีน นี่ครับสวยๆ ใครมีโอกาสผ่านมาก็แวะมาได้ครับ ซอยเพิ่มทรัพย์ครับ